สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ มาให้ดูแปลงยาวๆยาวๆนะ โอ้โห ไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่เลย มันเป็นร่องมันนะครับไถสองรอบนะไถสองรอบปั่นรอบหนึ่ง มันก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ได้ปรับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เนี่ยให้ดูยาวสุดๆไปเลย นู่นเห็นไหมครับ ต้นไม้นู่น โอ้โห ยิ่งสั้นยิ่งตรงนะครับ ถ้ายิ่งยาวนี่ต้องดูต้องฝีมือหน่อยนะครับ ต้องใจเย็นๆ เนี่ยเห็นไหมลอง มีนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เหยียบต้นมันตอมันอ่ะ มันไม่ได้ขุดออกนะครับ ขุดออกแป๊บนิดเดียว อันนี้ห้าหกไร่นะครับ มันลดหยอดพอเหยียบต้นเหยียบเหยียบตอมันก็จะกระดึงกระดึงกระดึงอย่างนั้นอ่ะ เด้ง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 อย่างนั้นนะ นะครับนะนะนะเห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ย หน้ารถมันก็จะกระเดิงกระเดิงอย่างนั้นนะครับ มันไม่เนียนมันไม่ มันเหยียบไม่ลงนะครับ มันโดนต้นมันตอมันนะ รถใหญ่ก็ยังเสียวเลย ถ้าตอมันแข็งๆเนี่ย เวลาลอยสับใช่ไหม อาจจะทิ่มล้อรถได้ ทิ่มยางรถได้นะครับ อย่างว่าแล้วครับ เขาอยากหยอดเราก็จัดให้ มันก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ราคานะครับเบ็ดเจ็ดเจ็ดไร่อ่าเจ็ดร้อยนะครับ มีแปรรอบนึงนะ ก็เป็นเก้าร้อยนะ ไม่ใช่เก้าร้อยห้าสิบนะครับ ไถ สองร้อยห้าสิบปั่นสองร้อยห้าสิบหยอดสองร้อยนะครับ ก็เป็นรวมเป็นเจ็ดร้อยใช่ไหมพอแปรรอบนึงมันง่ายหน่อยก็คิดแค่สองร้อยนะครับ ต่อไร่นะ เบ็ดเสร็จอ่าคิดเขาแค่ห้าไร่นะครับ ก็ไร่เก้าร้อยอ่ะเก้าห้าสี่สิบห้าก็พันสี่พันห้านะครับ ประมาณนั้นเนาะ สี่พันห้าลงทุนเท่าไหร่ ค่าคนขับมาไถปั่นเอ่อ ไถปั่นหยอดเนี่ย ถ้าคนขับถ้าจ้างนะครับ ไร่ละสามสิบบาทนะครับ อันนี้เขามาไถสองรอบห้าไร่ก็ตกสิบไร่ใช่ไหมราคาหยอดอีกก็สิบห้าไร่ สิบห้าคูณสามสิบเป็นเงินเท่าไหร่ห้าสามสิบห้าสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ลบน้ำมัน น้ำมันพันหนึ่งพันหนึ่งไม่อยู่อ่ะ เอ่อได้สี่พันห้าลบไปก็เหลือสี่พันลบน้ำมันพันห้า นะน้ำมันไถน้ำมันปั่นน้ำมันน้ำมันปั่นเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อน เท่าไรเท่าไหร่ เหลือห้าขีดหมดไปสามสองร้อยสามร้อยสามร้อยอ่ะ น้ำมันน้ำมันปั่นหมดไปสามร้อยน้ำมันไถ พันหนึ่งนะครับ ก็หมดไปพันสามค่าคนขับ อาตีไปพันห้าสองพันครับทุนสองพันเราได้สองพันห้านะครับ เราได้สองพันห้าแต่ยังไม่ได้คิดค่าสึกหรอนะครับไม่ได้คิดค่าสึกหรอของรถนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำงานหนักขนาดนั้นนะครับ ดินมันดี ดินมันสวยนะครับ ดินร่วนทรายดี มันก็จะไม่เคี่ยนไม่อะไร ไม่เหมือนนานะครับ สองพันห้าร้อย เนี่ย คิดค่าสึกหรอไปสักห้าร้อยก็ได้ แล้วได้ สองพัน นะครับ สองพัน ผมเอาไปทำอะไร สองพัน ก็ไปซื้อปุ๋ยสองลูก <laughs> ซื้อปุ๋ยสองลูก ได้เงินทอนเท่าไหร่ สองลูกก็ไม่พอเลย ยูเรียซื้อซื้อยูเรียสองลูกไม่พอเลยนะครับ แต่ก็อาศัยว่า พอทำเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ ทำให้เขาดีอะนะครับ เวลาปั่นเวลาอะไรก็ดันดันดันหน่อยนะครับ ไถก็ดันให้เขา มาตอนแรกนี่โอ้โห เป็นมันอะไถไถทิ้งนะครับ ไม่ได้ตัดต้นอะ ทั้งร่องมันทั้งโน่นทั้งนี่นะครับ กว่าจะทำเนียนได้มันมันยากนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบโอ้โห slope ดีสวยเลยไม่ได้ปรับที่นะครับ อันนี้ก็จะทำรุ่นเอานะครับ หรือจะวางน้ำหยดอะไรก็ว่าไปนะครับ เวลาขอให้ทำรุ่นขอให้พรวนนะครับ ข้าวโพดจะได้ดีขอให้พรวนนะครับ ใครทำร่องคู่ได้สองตันห้าบอกผมหน่อยนะครับ ลำร่องคู่เนี่ยร่องคู่ยกร่องเนี่ย บอกมาครับ ผมจะได้ไปนำเสนอ เพราะว่าที่นี่มันไม่ได้กันนะครับไร่หนึ่งไร่ละเกวียนนะไร่ละตันห้ามันก็ สุดของมันละไร่ตันเจ็ดตันแปดสองตันนี่คือสุดนะครับ ของไร่ร่องคู่ หรือร่องคู่ยกร่องนะครับ เขาไม่ได้พรวนนะไม่ได้พรวนรากก็แตกไม่ออกหญ้าก็เก็บไม่หมดอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นปัจจัยทำให้เราได้น้อยลงนะครับ หรือถี่เกินนะร่องคู่นี่ส่วนใหญ่ก็นู่นแหละห้าโลหกโลกันนะหยอดกันนะต่อไร่นะครับ อันนี้หยอดสามโลครึ่งนะครับ ผมถ่ายต้นขึ้นไว้แล้วล่ะยังไม่ได้ลงนะครับ ติดตามต่อไปนะ เวลาทำข้าวโพดอะ วิธีการปลูกวิธีการเตรียมดินเนี่ยสำคัญนะครับ บอกไว้ในหลายคลิปนะครับ เยอะแยะว่าความความสำคัญของการปรับพื้นที่เนี่ยมันคืออะไร ไม่ว่าปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวก็ตาม ระดับของพื้นที่เนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญกับการเตรียมแปลงอ่ะไถไปงั้นเนี่ยปั่นไปงั้นเนี่ยแล้วก็หยอดไปงั้นเนี่ยนะครับแล้วก็มาร้องไห้ตอนให้น้ำร้องไห้ตอนข้าวโพดล้มไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความสำคัญต้องให้ให้ใจมาหน่อยนะครับให้ใจมาหน่อย ให้ ใส่ใจนะครับ ใส่ใจมาหน่อยแล้วมันจะได้ดีนะครับ พูดถึงว่าเราทำข้าวโพดปีใช่ไหมล่ะได้ไร่ละตันนี้ปุ๋ยใส่บ้างไม่ใส่บ้างยาฉีดบ้างไม่ฉีดบ้าง ก็คือ ไร่หนึ่งเนี่ยทำรอบนึงไม่เกินเกวียนอย่างเงี้ยนะเกวียนนึงข้าวโพดก็เป็นพันห้าห้าร้อยกิโลนะครับ พอทำไปทำมามันก็ได้กำไรนิดหน่อยพอตัวบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าตั้งใจแล้ว มันได้สองตันขึ้นเนี่ยนะครับสามสิบไร่ได้ห้าแสนอย่างเงี้ยทำทีนึงแล้วก็ไปซื้อ อุปกรณ์อุปกรณ์หรือทำกิจการอื่นต่อ มันก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ มันมันจะบอกว่ายังไงดีครับ มันคือจุดเริ่มต้น มันไม่ใช่จุดจบของการเกษตรนะครับ การเกษตรรุ่นใหม่ตอนนี้มันไม่ได้จบแค่นี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันต้องไปต่อ เราต้องไปต่อครับ ผมก็ไม่ใช่คนที่เก่งอะไรมากมาย ผมไม่ใช่อาจารย์ ผมไม่ใช่ใคร ผมคือเกษตรกรตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ แล้วก็ออกมาแชร์ให้ท่านผู้ชมรู้ว่าเนี่ยมัน เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย มัน มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นจริงๆ จากเหตุการณ์จริงนะครับ ทั้งรับจ้าง ทั้งทุกอย่างนะครับ เศรษฐกิจตอนนี้มันเป็นแบบเนี้ยนะ เอาดูรถก่อน ดูรถก่อนนะครับ นี่หน้าตาคนขับ เคร่งขรึม มองเห็นไหมเนี่ย หยอดอย่างเดียว เสียวทุกไร่นะครับ ลมไม่ลมลงหมด โอ้โห เมื่อวานก็ติด วันนี้ก็ติด อ่า เมื่อวานก็ติด วันก่อนก็ติด เมื่อวานก็ติด โอ้โห ท่านเขาไม่ดูเลย โอ้ บางเบาๆลูกพี่เอ้ย ผ่านเพลินมันแพง ก็ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เนี่ย ร่องก็จะประมาณเนี้ย เนี่ย ดูดิ กระดึงกระดังกระดึง จะให้ตรงเป๊ะเลยนี่ต้องไล่เนียนๆนะครับ ไถดีๆ สวยๆ เท่ากันทั้งหมดนะ ความลึกเท่ากัน แล้วก็รถมันก็จะจะวิ่งไปอย่างนะครับ แต่ถ้าผมขับผมก็จะตรงพอสมควรนะครับ มัน มันพิจารณาเอาอะ เนี่ยไหม เลี้ยวละ เลี้ยวละ เริ่มเลี้ยวละ คือเวลาหยอดเนี่ย ให้ดูจุดหมาย อย่าไปดูแค่ข้างหน้ารถนะครับ คราวข้างหน้ารถเนี่ย พอร่องเมื่อกี้ร่องเบี้ยว ตอนนี้มันก็เบี้ยว มันก็เบี้ยวไปเรื่อยๆนะครับ พอใครมาเห็น เฮ้ย เบี้ยว โอ้โห อย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าตรงไหนเบี้ยวตัดไปเลยครับ ตัดตรงไปเลย ยอมมันห่างหน่อย แต่ว่าตรงดิกไปเลยนะครับ คือข้าวโพดอะ เวลาเราหยอดอะนะครับ ทำแนวทำอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับ มองจุดหมาย มองยังไงให้ตรงนะครับ ทำยังไงให้ตรง ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ทั้งรถไถ ทั้งแถก ทั้งนู่น ทั้งนี่ ทั้งนั่น ดูจุดหมาย อย่าไปดูข้างหน้ารถนะครับ คอยชำเลืองดูจุดหมายเข้าไว้ แล้วเดี๋ยวมันจะตรงเองนะครับ นี่คือประสบการณ์ตรงเลยนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ดีนะที่มีลมตรงนี้เนี่ย ไม่รู้จะไปอยู่ไหนเลย เนี่ยเริ่มไม่ตรงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย เมื่อกี้ตรงตรงเนี่ยตรงนู้นน่ะ หน้านู้นน่ะตรงตรง มาหน้านี้ไม่ตรงแล้ว <laughs> ก็ยังว่าแล้วเป็นประสบการณ์เนาะ เจ้าของไร่ตรงไม่ตรงขอให้มันขึ้นนะครับ แต่ถ้าคนเรื่องมากหน่อยก็ เฮ้ยไม่ตรงได้ไงอะไรเงี้ย มันก็อยู่ที่พวงมาลัยครับ อยู่ที่มือ อยู่ที่ทักษะ ตรงไม่ตรงอะนะครับ แค่นั้นเนาะ ไม่มีอะไรมากเลย ต่อให้ดินไม่สวยขนาดไหน ถ้ามันมีประสบการณ์อะ ยังไงก็ตรงนะครับ อันเนี้ยเละเทะเลยเนี่ย แต่ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ